สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคันคาย ชาแนลครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับ FC ใหม่ FC เก่าครับผม มื้อนี้มีภารกิจจับกุ้งตอนกลางคืนครับพี่น้อง มื้อนี้จับกุ้งออก ตอนนี้ทีมงานกำลังลงลากครับ เดี๋ยวเพิ่นลากเข้าฝั่งแล้ว เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะครับ ว่ากุ้งมันสิหลายปานใดครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งนำกันครับผม กุ้งมาฮอดแล้วครับ
ปัดหัวกระไดไปเลย
กำลังลากเข้ามา นี่ครับ กุ้งโดดแดกล็อกแดกแดกอยู่ในน้ำ เดี๋ยวเพิ่นก็สิไล่มา ถ้าเบิ่งอีกจักคราวครับผม ไล่กุ้งมาแล้วพี่น้อง เบิ่งดู กุ้งเต็มอวนอยู่ครับ
โอ้ ไล่อีกแล้วเหรอ
หลายหนึ่งพี่น้องเบิ่งเอา โอ้ย คักคักคักครับพี่น้อง เบิ่ง โอ้ กุ้งงามๆ เลยครับ อะยะเลยพี่น้อง ตอนมาใส่กันเหรอ กำลังถอยรถมาเอากุ้งแล้วครับ เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นกะตักเลย โอ้ คักแฮงพี่น้อง กุ้งของเฮามื้อนี้ กุ้งขึ้นรถแล้วพี่น้อง บาดนี้ ตักใส่ตะกร้า โยน เทใส่รถ เทใส่รถเลยครับ เสียงดังแหน่จักหน่อยครับ เครื่องสูบน้ำกับเครื่องให้ออกซิเจน เทมาเรื่อยๆ ครับ มื้อนี้จับกุ้งออกพี่น้อง ก็เลยต้องใส่ออกมานำรถนำ เที่ยวแรกออกเดินทางแล้วครับ บาดนี้ คนคุมท้ายก็มี
ไม่เห็นแจ่มเลย
แจ่ม ไปละครับ เที่ยวแรกออกเดินทางครับผม ดึกดื่นค่ำคืนก็บ่ย่อท้อครับพี่น้อง เฮ็ดงานคือเก่า ใกล้สิเบิดแล้วครับ ยังบ่ทันเต็มอยู่ครับ เที่ยวที่สองกำลังไปเอากุ้งมาอีกครับ เทใส่ ไล่กุ้งมาอีกแล้วครับ สิเอาให้เต็มเที่ยวนี่ มันจะเยอะไปไหมพี่รัฐ
ไม่เยอะหรอก
ไม่เยอะเหรอ ผมว่าไม่หมดนะ
ถ้ามันไม่หมดก็ต้องค้างไว้นี่แล้วเดี๋ยวเอาออกไป เอาตัวนั้นมาใส่
มาแล้วครับ สิเอาให้เต็ม เที่ยวที่สอง จะได้ออกเดินทางครับ
ไม่ต้องเติมเลยนะน้ำอ่ะ สองเที่ยวอ่ะ สองเที่ยวอ่ะ ได้สองเที่ยว
เที่ยวที่สองออกเดินทางครับผม
ยัง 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 เพราะน้ำแข็งอะมันจะเพิ่มน้ำเอง
ครับ เที่ยวที่สองก็เต็มจูรูคือเก่าอะ พี่น้องเอ้ย
อะไร
หลายครับ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
ไปแล้วครับ เที่ยวที่สอง เที่ยวที่สามกำลังเอาขึ้นครับผม เบิด นี่ก็เบิดอวนครับ เดี๋ยวรอลากอีกทีหนึ่งครับผม เบิดแล้วครับ บาดนี้ออกเดินทาง เที่ยวที่สามครับผม
ลูก ลูกพี่รัฐ
เที่ยวที่สามกำลังออกเดินทางครับ เที่ยวที่สามออกเดินทางแล้วครับ ไปแล้ว ทีมงานทางนี้ก็สิได้ปลดอวนแล้วไปลากมาใหม่ครับผม
ไม่ลากแล้ว
ไม่ลากแล้วเหรอ
ไม่ลาก เลิก
<laughs> อวนสอง เที่ยวแรกไล่มาแล้วครับพี่น้อง นี่คืออวนสองครับ ลากรอบสองครับ เดี๋ยวจักหน้อยก็สิเอาขึ้น เดินทางไปส่งอีกครับผม อวนสองเที่ยวแรก ขึ้นรถครับ
ไปเพชร
เต็มรถนะครับ ออกเดินทางครับผม
โอ้ย นี่ก็กู
เต็มรถแล้วพี่น้อง ออกเดินทางครับผม อวนสองเที่ยวแรก
แก้มเลย นั่งเอาไฟสาด
เที่ยวที่สอง อวนที่สองขึ้นรถแล้วครับบาดนี้ ผู้หัวหน้าเพิ่นลงไปตักเองเลยครับบาดนี้ ลูกน้องเพิ่นล้าแล้ว ลูกน้องเพิ่นเมื่อยเพิ่นล้าแล้ว เพิ่นลงไปตักเองเลยครับ อวนสอง เที่ยวที่สอง ออกเดินทางครับผม ไปแล้ว เบิดอวนแล้วครับ ต่อไปก็สิลงลากอีก เอาขึ้นรถอีกแล้วครับพี่น้อง กำลังเอาขึ้นรถครับผม เต็มคันไหม
ฮะ
เต็มคันไหม
เต็มแล้ว
<laughs> นี่ครับ กุ้งของเฮา ทยอยเอาขึ้นใส่รถนะครับ น้ำแห้งเกือบเบิดแล้วครับพี่น้อง เหลือข้างหน้าน้อยเดียวครับ เดี๋ยวก็สิจบภารกิจการทำงานค่ำคืนนี้ครับผม ตอนนี้เป็นเวลาเกือบตี 2 แล้วครับ แล้วจบภารกิจกันนะสิตี 3 บ่ฮอดตี 3 ดีดอกพี่น้อง เหลืออีกน้อยหนึ่งก็สิแล้วแล้วครับ แห้งแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังกวาดต้อนกุ้งไว้อยู่ อีกจักหน่อยก็สิแล้วแล้วครับ ทางพี่เพิ่นก็ตักกุ้งอยู่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับค่ำคืนนี้ กับภารกิจจับกุ้ง ตี 2 กว่าครับพี่น้อง เกือบตี 3 เรียบร้อยเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ สำหรับคืนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมครับ กดติดตามให้ผมนำ คันคายชาแนลและทีมงาน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับผม สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ ตี 2 แล้วครับ